สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก สืบเนื่อง จาก ที่ผมได้อัดคลิปและชี้แจง ว่า จะมีการแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับพ.ศ.ซึ่งอีกประเด็นที่สำคัญ นอกเหนือจากการแก้ไข ขยายบำนาญชราภาพจาก 55 เป็น 65 ปีแล้ว อีกประเด็นที่สำคัญก็คือ จะมีการแก้ไขประเด็น ยกเลิกการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม เปลี่ยนมาเป็นการสรรหา โดย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นำเรียนพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใช้แรงงาน ทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่า จากการเลือกตั้ง บอร์ดประกันสังคมครั้งที่ผ่านมา เราได้ตัวแทน จาก สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย คือคุณจตุรงค์ไพสิงห์ เข้าไป1 คน และจากคณะก้าวหน้าอีก นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยและผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศอย่างนี้นะครับว่าการที่เรามีตัวแทน ของคนงาน จากสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย เข้าไปเป็นบอร์ดประกันสังคม เข้าไปกำกับ เข้าไปดูแล เงินประกันสังคมที่ สำนักงานประกันสังคมหักจากเราไปทุกเดือน ก็ มีหลายๆเรื่อง มีหลายๆข้อมูล ที่เราได้รับทราบ ว่าเงินที่ สำนักงานประกันสังคมหัก จากผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศทุกเดือนนั้น เอาไปใช้ทำอะไรบ้างเอาไปลงทุนที่ไหนบ้าง พอได้ข้อมูลพอได้ข่าวสารครับ จากอดีตที่ บอร์ดประกันสังคมมาจากการสรรหานั้นเราได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้น้อยมากครับ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า ที่จะแก้กฎหมายให้มีการ ยกเลิกเรื่องการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมกลัวตัวแทนของคนงาน เข้าไปดูแลเงินของคนงานหรือเปล่า นี่ต้องตั้งคำถามครับ ว่าจะแก้ไขกฎหมายประเด็นนี้ทำไมครับ ประเทศไทยส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย การเลือกตั้ง เป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของการปกครองระบอบประชาธิปไตยทำไมต้องแก้จากการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม กลับมาเป็นการสรรหาเหมือนเดิมครับ หรือรัฐบาลกลัวคนงานรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเงินของเขา ว่าคุณเอาเงินของเขาไปลงทุนที่ไหนบ้าง ได้กำไรแบบไหนขาดทุนอย่างไร ปล่อยกู้ที่ไหนบ้างอย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมเชิญชวนพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั่วประเทศนะครับ ผู้ที่ใช้สิทธิประกันสังคม มาตรา 33 39 40 เราต้องคัดค้านให้ถึงที่สุด ในครั้งต่อไปถ้าบอร์ดประกันสังคมชุดนี้หมดวาระจะต้องมีการเลือกตั้งอีกครับ เราจะต้องส่งคนของเรา คนของคนงานที่แท้จริง ตัวแทนจากสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย เข้าไปดูแลเงินของพวกเรา เข้าไปติดตามว่าเงินกองทุนประกันสังคม 2.5 ล้านล้านนั้น คุณเอาไปลงทุนที่ไหนบ้างได้กำไรที่ไหนบ้างขาดทุนที่ไหนบ้าง เงินสดจริงๆเหลืออยู่เท่าไหร่ เอาไปปล่อยกู้ให้สถาบันการเงินที่ไหนบ้าง ฉะนั้น ผมเชิญชวน พี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 33 39 และ 40 ให้คัดค้านถึงที่สุด ให้คงไว้ซึ่งการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคมเพื่อไปดูแลเงินของพวกเรา นี่ประเด็นแรกที่จะมาชวนคิดชวนคุย ประเด็นที่สอง ประเด็นเรื่องเกาะกูด ซึ่ง ข้อมูลล่าสุดรัฐบาล กำลังจะนัด รัฐบาลกัมพูชา เจรจาพื้นที่ทับซ้อนเกาะกูด เพื่อจัดสรรเส้นแบ่งเขตแดนให้ชัดเจน ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนอย่างนี้นะครับว่า เกาะกูดนั้น ตามสัญญาสยามฝรั่งเศส ปี 1907 ฝรั่งเศสยกให้เป็นของไทยครับ ไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนครับ ชัดเจนจากประวัติศาสตร์ว่าเกาะกูดเป็นของไทยครับ ทำไม รัฐบาลยุคคุณทักษิณชินวัตร ถึงไปทำสัญญา MOU 2544 MOU 44 กับรัฐบาล นายกฮุนเซน ขีดเส้นแบ่งกลางเกาะกูด ยกให้ เขมร โดยขัดกับสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส เพราะในเกาะกูด มีทรัพยากร น้ำมันทรัพยากรแก๊ส เป็นจำนวนหลายล้านล้าน บาท นี่เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่รัฐบาลไทย พยายามจัดเจรจากับรัฐบาลกัมพูชา ขีดเส้นแบ่งเกาะกูดให้เขมร ผมเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคน ไม่ว่าท่านจะเชียร์นักการเมืองคนไหน ไม่ว่าท่านจะเลือกพรรคใด แต่ผืนแผ่นดินไทย สมบัติของประเทศไทย เกาะกูด ซึ่งบูรพมหากษัตริย์ ตั้งแต่อดีตรักษาไว้ให้ลูกหลานไทยทุกคน ได้ใช้ทรัพยากรของประเทศ เราจะต้องไม่เสียเกาะกูดแม้แต่ตารางนิ้วเดียวครับ เพราะเอกสารประวัติศาสตร์ชัดเจน สนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ปี 1907 เกาะกูดเป็นของไทยครับ ฉะนั้น รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊ง จะใช้คำว่าทับซ้อนไม่ได้ครับ คุณทักษิณชินวัตร จะใช้คำว่าทับซ้อนไม่ได้ครับ เพราะเกาะกูดเป็นของไทยครับ ฉะนั้น ถ้ามีการเดินหน้าเจรจา ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชา ขีดเส้น แบ่งปันเกาะกูดให้เขมร เราต้องออกมาคัดค้านกัน ให้ถึงที่สุด รักษา เขตแดนของไทย ไว้ให้ลูกหลานตลอดไปครับ ประเด็นต่อมา เรื่อง ทักษิณชินวัตรป่วยทิพย์หรือป่วยจริง ที่ไปรักษาตัว โรงพยาบาลตำรวจ ตั้งแต่มาเหยียบแผ่นดินไทยกลับมารับโทษ 22 สิงหาคม 2566 จนถึงปัจจุบัน 181 วัน วันที่ 20 กันยายน 2567 ปปช.จะแถลงความคืบหน้าหลังจากที่กสม.คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ได้ รวบรวมพยานหลักฐาน ยื่นให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ไต่สวนดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์แพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ว่าคุณทักษิณชินวัตร ป่วยทิพย์ หรือไม่ นี่ชัดเจนว่าคณะกรรมการสิทธิ์ได้ไต่สวนแล้วว่ายืนยันว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าคุณทักษิณป่วยทิพย์ ไม่ได้ป่วยจริงมีสิทธิ์เหนือนักโทษคนอื่น คือ ไม่ได้เข้าคุมขังในกรมราชทัณฑ์แม้แต่วันเดียวทั้งที่เป็นโทษทุจริตคอร์รัปชัน นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าทำไมประเด็นนี้ ถึงอยู่ในหน้าสื่อมวลชนตั้งแต่คุณทักษิณกลับมา เพราะมันเกี่ยวกับความยุติธรรม เกี่ยวกับสิทธิของนักโทษ คนอื่นที่ไม่มีบารมี ไม่มีเงิน ไม่มีบารมี เหมือนคุณทักษิณชินวัตร เขาก็รับโทษในเรือนจำ ถูกจองจำถูกกักขัง เหมือนนักโทษทุกคน แต่ทำไมคุณทักษิณชินวัตร ศาลตัดสินผิดจริงคดีทุจริต คำฎีกาถวายพระราชทานอภัยลดโทษ ต่อองค์พระมหากษัตริย์คุณทักษิณชินวัตรก็ยอมรับว่าตัวเองกระทำผิดจริง ยอมรับโทษตามที่ศาลตัดสินเพื่อจะให้ ได้พระราชทานอภัยลดโทษจากโทษ8 ปีและ1 ปีโดยไม่ติดคุกสักวัน ถ้าพิสูจน์ได้ว่าคุณทักษิณชินวัตรป่วยทิพย์ นี่อาจจะเป็น ชนวนเหตุให้คุณทักษิณกลับไปติดคุกอีก8 ปีก็เป็นได้ และผิดมาตรา 112 เพราะถวายฎีกาอันเป็นเท็จ ต่อองค์พระมหากษัตริย์นี่ต้องติดตามต่อไปว่าวันที่ 20 กันยายน 2567 ซึ่งปปช.ได้ทำหนังสือขอกล้องวงจรปิดจากโรงพยาบาลตำรวจ กรมราชทัณฑ์ไปแล้ว และพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็ออกมาเปิดเผย ว่าได้เข้าอยู่ไปพบกับคุณทักษิณที่ชั้น 14 นี่ก็จะเป็นอีกหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งว่า ตกลงคุณทักษิณป่วยจริงหรือป่วยทิพย์ ซึ่งเป็นข้อสงสัยของสังคมมาจนถึงปัจจุบันนี้ ประเด็นต่อมาเรื่องโครงสร้างทางการเมือง นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ทำไมเราต้องพูดถึงโครงสร้างทางการเมือง เพราะประเทศไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรื่องโครงสร้างทางการเมืองเราเสียโอกาสในการพัฒนาประเทศ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยรั้งท้ายในอาเซียนแล้ว มีประเทศเดียวที่เป็นรองเราคือกัมพูชาครับ เหนือจากนั้นเขาแซงเราไปหมดแล้วครับ เวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์มาเลเซีย แซงเราไปหมดแล้วครับ ทั้งที่ประเทศไทยเป็นประเทศที่ทรัพยากร งบประมาณบุคลากรพร้อมที่สุด ในอาเซียนด้วยซ้ำไป แต่ทำไมการพัฒนาเราล้าหลังครับ เรื่องโครงสร้างทางการเมืองเป็นเรื่องที่สำคัญ รัฐมนตรีแต่ละกระทรวง ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่พัฒนาอย่างรวดเร็วและเป็นประเทศที่มีการพัฒนาชั้นนำ อันดับต้นๆของโลก ตัวอย่างประเทศแคนาดาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั้น มาจากไหนครับมาจากแพทย์ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาจากไหนครับ มาจากอดีตชาวนาครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมาจากไหนครับ มาจากอดีต อัยการสูงสุด ซึ่งมีความ ยุติธรรม และมีความเที่ยงตรงที่สุดในประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาจากไหนครับมาจากนักบิน มาจาก นักบินอวกาศ รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามาจากไหนครับมาจากนักกีฬาโอลิมปิกระดับประเทศ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาจากไหนครับมาจากทหารผ่านศึก รัฐมนตรีว่าการกระทรวง วิทยาศาสตร์มาจากไหนครับมาจากนักภูมิศาสตร์ทางการแพทย์ และสัดส่วนรัฐมนตรีของประเทศแคนาดาผู้หญิง 50% ผู้ชาย 50% นี่คือโครงสร้างทางการเมืองของประเทศที่ พัฒนาคนพัฒนาการศึกษาเป็นอันดับ ต้นๆของโลก แต่ย้อนกลับมาดูการเมืองไทยครับในอดีตจนถึงปัจจุบัน การเมืองไทย ตำแหน่งรัฐมนตรีที่ จะต้องมาบริหารประเทศ แต่ละกระทรวง เพราะในแต่ละกระทรวงนั้นงบประมาณแต่ละกระทรวงหลายแสนล้านครับแต่ละปี หันมาดูการเมืองไทยอย่างล่าสุดรัฐมนตรียุคคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย พ่อติดเงื่อนไขจริยธรรม ก็เอาลูกมาเป็นรัฐมนตรีครับไม่รู้มาจากไหนครับ นี่ไม่ได้ดูถูกนะครับแต่ว่าการพัฒนาประเทศไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับ จะต้องมีความรู้ความสามารถจะต้องมีวิสัยทัศน์ เหมือนผมยกตัวอย่างรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงของประเทศแคนาดาที่เขาพัฒนาเป็นระดับต้นๆของโลก ไม่ใช่นึกอยากจะเอาใครมานั่งตำแหน่งเสนาบดีก็เอามาครับ เป็นนายทุนพรรค พ่อเป็นไม่ได้เอาลูกลูกเป็นไม่ได้เอาหลาน โดยไม่ได้คำนึงถึงว่าแต่ละกระทรวงนั้น จะต้องเอาคนที่มีความรู้ความสามารถ มีความรู้เฉพาะทางแต่ละกระทรวงมาบริหาร นั่งเป็นเสนาบดี ประเทศถึงจะเจริญก้าวหน้าครับ กระทรวงศึกษาธิการ ก็ต้องมาจากครูครับ กระทรวงกลาโหมต้องมาจากทหาร หรือทหารผ่านศึก ซึ่งเขาจะมีความรัก ซึ่งเขามีประสบการณ์ ความยากลำบากในชีวิตในการออกรบ ป้องกัน ชายแดนป้องกันผืนแผ่นดินไทย จะได้นำความรู้ความสามารถมาบริหารจัดการแต่ละกระทรวง ให้มันตรงความรู้ ไม่ใช่ต่างตอบแทน เหมือน รัฐมนตรีแต่ละรัฐบาลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญยิ่ง นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าการปฏิรูปประเทศการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมือง จะเป็นไปในทิศทางไหน การเมืองภาคประชาชนต้องเข้มแข็งครับ ต้องเลือกคนที่มาทำงานเพื่อประเทศชาติและประชาชนจริงๆครับ เลือกคนที่จะมาทำงานการเมือง เพื่อจัดสรรแบ่งปัน ทรัพยากรมาบริหารแต่ละกระทรวงเพื่อคนส่วนใหญ่ เพื่อความก้าวหน้าในการพัฒนาประเทศ ไม่ใช่ เอาตำแหน่ง ต่างตอบแทนนายทุนพรรค เอาตำแหน่งต่างตอบแทน ครอบครัววงตระกูลบางคน ฉะนั้นผมนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน เลือกตั้งครั้งหน้า เลือกคนดี เลือกคนอาสามาทำงานการเมือง อย่าเลือกนักการเมืองหน้าเก่าๆหน้าเดิมๆมาเล่นการเมืองเพื่อ ผลประโยชน์ของวงตระกูล เพื่อสนับสนุนเจ้าสัวไม่กี่คนให้ร่ำรวย แต่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศต้องลำบาก ต้องทนทุกข์ต่อสภาพ ความเป็นอยู่ ในสังคมทั้งที่ทรัพยากร ในประเทศไทย มีเหลือเฟือ ฉะนั้นผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ